สวัสดีครับ อัปเดตราคาทองคำวันนี้ประจำวันที่ 27 ธันวาคม 64 ราคาทองขึ้นต่อ อัปเดตราคาทองล่าสุด ทองคำแท่ง ทองรูปพรรณบวกกำเหน็จ สวัสดีครับ อัปเดตราคาทองวันนี้ประจำวันที่ 27 กันนะครับ วันนี้ราคาทองปรับเพิ่มขึ้น 50 บาท จากประกาศสมาคมค้าทองคำในประเทศไทย ทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อที่ 28,650 บาท ขายออกที่ 28,750 บาท ทองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อที่ 28,136 บาท ขายออกที่ 29,250 บาท ทองโลก Gold Spot อยู่ที่ระดับ 1,809 ดอลลาร์ต่อออนซ์ ดัชนีเงินดอลลาร์ 96.06 เงินบาท 33.52 ครับท่านผู้ชม ในส่วนของราคาทองคำแท่งบวกค่าพรีเมียมหรือว่าค่าบล็อก ทองรูปพรรณบวกค่ากำเหน็จโดยเฉลี่ยที่แสดงอยู่นี้ ราคาแต่ละร้านจะไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับโปรโมชั่น ส่วนลดและลวดลายนะครับ บางร้านซื้อตั้งแต่ 5 บาทขึ้นไป จะไม่เสียค่าบล็อกนะครับสำหรับราคาทองคำแท่งนะฮะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง และเป็นกำลังใจให้ตลอดมารอติดตามสถานการณ์ราคาทองคำอีกครั้งกับทาง TEWAN Channel อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ